ผัวฝรั่ง ขอไปเที่ยวประเทศไทยคนเดียว เพราะอยากพักผ่อน พี่คิดว่าผัวหนูคิดอย่างไร ก็สำหรับเรื่องนี้ก็ น้องเขาเขียนมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กับผัวเขาเนี่ยก็หลายปีเขามีลูก2คน ก็น้องเขาก็อยู่บ้านดูแลลูก ก็ดูแลลูกส่วนสามีก็ไปทำงานอะไรประมาณนี้ ก็เวลาไปประเทศไทยไปเยี่ยมครอบครัวเนี่ยก็จะไปด้วยกันเป็นครอบครัว แต่นี้เมื่อไปด้วยกันเป็นครอบครัวเนี่ยฝรั่งเขาบอกว่าเขาต้องช่วยดูลูกคือต้องไปคือพูดง่ายๆไปเป็นครอบครัวไม่อิสระภาพ เขาก็เลยขอ เมื่ออยู่กันมาได้สักพักหนึ่งฝรั่งกลับมาจากประเทศไทยแล้วฝรั่งบอกว่าเธอครั้งหน้าน่ะ การไปเที่ยวประเทศไทยของเราเนี่ย ฉันจะขอไปก่อนสัก2อาทิตย์ คือฉันอยากพักผ่อนจริงๆเพราะว่าฉันทำงานเหนื่อยแล้วเธอกับลูกค่อยตามไป หลังจากนั้นแล้วเราก็กลับด้วยกันนี่คือผัวฝรั่งให้ข้อเสนอนี้มาคือน้องเขาก็แบบว่าสงสัยพี่คิดว่าผัวหนูคิดอย่างไรคิดไม่ดีล่ะคะลูกคิดไม่ดีถ้าถามพี่นะ ผัวเมียน่ะครอบครัวน่ะถามมันไม่อิสระตรงไหนหนูเอาโซ่ไปล่ามขาเขาไว้เหรอ ห้ามออกไปไหนในเมื่อไปเป็นครอบครัวแล้วหนูเอาโซ่ไปล่ามขาเขาเอาเชือกไปมัดมือเขาไหมก็เปล่านี่ หนูอยู่โรงแรมเลี้ยงลูกลูกเล่นน้ำเล่นอะไรอ้าวเขาอาจจะอยากจะไปช้อปปิ้งหรืออยากจะไปเดินห้างหรืออยากไปไหนเขาก็ไปได้นี่ อ้าวเราก็อยู่กับลูกเขาก็ไปได้นี่อันเนี้ยเราไปร่วมกันกับเขามาหลายครั้งแล้ว แล้วพอตอนหลังมาพูดครั้งสุดท้ายมาพูดแบบเนี้ยถ้าถามพี่ว่าปกติไหมไม่ปกติค่ะลูกไม่ปกติผัวเรานี่ต้องไปเจออะไรสักอย่างหรือไม่ ต้องติดต่ออะไรกับใครสักอย่าง คือในเซนส์ของผู้หญิงนะ สำหรับพี่นะพี่ว่าเช่นนี้ สำหรับน้องๆคนอื่นเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องแบบนี้ฝรั่งให้ความ ให้เหตุผลมาว่า อยาก พักผ่อนแบบ ชีวิตส่วนตัว โดยไม่มีครอบครัวสัก2อาทิตย์แล้วเมียค่อยตามไปเมียกับลูกค่อยตามไป ซึ่ง ถ้าเกิดว่าโอ้เขาไปกับเพื่อนก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังพอเข้าใจไม่ค่ะไปคนเดียว ไปคนเดียว อันนี้แล้วจะให้เข้าใจยังไงให้เข้าใจยังไงน้องบอกว่าพี่หนู ไม่รู้จะคิดยังไง สำหรับหนูหนูสับสนไปหมดเราเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยกันแล้วผัวหนูบอกว่าครั้งหน้าซื้อตั๋วเครื่องบินเขาขอไปก่อน2อาทิตย์ หนูกับลูกจะตามไปทีหลัง เขาอยากจะ ใช้ชีวิต holiday ของเขาคนเดียวเงียบๆคนเดียว สัก2อาทิตย์ก่อน สำหรับหนูเนี่ยหนูงงมากเลยว่า เขาไม่อิสระตรงไหนในขณะที่เราไปกันเป็นครอบครัวเพราะเขาก็รักครอบครัวดีนะคะพี่รักลูกดีรักหนูดีทุกอย่างแต่ครั้งเนี้ย พอกลับมาปุ๊บเขาพูดเลย พี่คิดว่าหนูควรจะทำอย่างไรหนูควรจะเตรียมตัวอย่างไร ไอ้เตรียมตัวอย่างไรนะพี่ไม่รู้ค่ะหนู พี่ไม่รู้ว่าหนูอยู่กันแบบไหน แต่พี่ก็จะบอกหนูให้ว่า อันเนี้ยมันไม่ปกติแล้วนะคะ หนูก็ลองดูนะคะ ลองดู เพราะว่ามีหลาย ๆ คู่ที่ว่าผัว ตอนหลังผัวเป็นแบบเนี้ย เมื่อมีลูกมีเต้าแล้วผัวเป็นแบบเนี้ย แล้วเลิกกันมันก็มีหลายคู่ หนูก็พยายามสังเกตดู คือน้องคนนี้เขาไม่ได้ทำงานนะคะ เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน เพราะว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันคืองานมันก็เยอะอยู่แล้วทุกคน ลูกยังเล็กไหนจะทำอาหารให้ลูกไหนจะต้องเอาลูกไปส่ง Kindergarten ไปส่งศูนย์เด็กเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ย ลูกก็ต้องไปโรงเรียน คือมันหลาย ๆ อย่างเนี่ย คนเป็นแม่ อันนี้หนูต้องพัฒนาตัวเองนะ ถ้าถามพี่นะ พยายามที่หางานพิเศษในช่วงเวลาที่ลูกไปโรงเรียนน่ะ หางานพิเศษทำ แล้วก็พยายามที่จะดูแลผัวให้ดีกว่านี้ ดูด้วยว่า คือสังเกตอะเนาะ สังเกตอะ ถ้าถามพี่นะ สังเกต แล้วก็มองตัวเราด้วยว่าเราอะผิดพลาดอะไรไหม ในขณะที่เราอยู่กับเขาเนี่ย เราเอาใจใส่เขาน้อยไปไหม หรือว่าเราไม่ดีกับเขาหรืออะไร คือจริงๆนะถ้าถามพี่เนี่ย จริงๆเราอะในขณะที่เราควรเตรียมตัวอย่างไรเนี่ย เราควรเตรียมตัว พยายามหางานพิเศษทำ เราต้องพยายามที่ว่า เอ๊ะ ทำยังไงต่อไปถ้าลูกเราเรียนสูงขึ้นแล้วมันเกิดเหตุการณ์ไม่ดี เพราะว่า หรือว่าต้องหย่ากันอะไรกันเนี่ย เราต้องสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนั้นได้ โดยที่ว่า อุ๊ย ฉันจะทำยังไง งานฉันไม่เคยทำเลย เราค่อยๆหาประสบการณ์เอาเนาะ แล้วก็เรื่องภาษาเนี่ย ก็คือสำหรับคนมีลูกเล็กเนี่ย ก็ภาษาก็จะโอเคกว่าคนที่ไม่ได้มีลูกนะ เพราะว่าเด็กก็จะพูด ลูกก็จะพูดกับเราแทบทุกวันอยู่แล้ว ภาษาของประเทศนั้นสำหรับพี่ พี่อยากให้หนูอะพยายามหางานพิเศษทำ แล้วก็พยายามเตรียมพร้อมตัวเองไว้ ถ้าเกิดว่าเขาขอหย่าหรือมีปัญหากัน เราก็จะได้ไม่ลำบากมาก แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เป็น หรือว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ว่าต้องขอหย่ากันอะไรกัน มันก็ไม่เป็นไรไงคะน้อง ถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวไว้ก่อนน่ะ มันไม่เสีย มันไม่มีผลเสียต่อเรา ถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดเราไม่เตรียมตัวเนี่ย ผลเสียเราจะมาเต็มๆเลยนะคะหนูจะไม่รู้จะเดินไปทางไหน หนูไม่รู้จะเดินไปทางซ้ายทางขวา พยายามศึกษากฎหมายของประเทศนั้นให้มากที่สุด แล้วเมื่อเราคิดว่าเราพร้อม ตอนนี้เรา ถ้าเกิดเราไม่มีสามีเราก็สามารถอยู่ได้นะอะไรนะ ก็ลองเปิดอกคุยกับสามีว่า เธอฉันมีข้อบกพร่องอะไรเหรอ อะไรอย่างเงี้ย บางคนน่ะมันก็ยังจูนเข้าหากันได้ หลายๆคู่นะ จูนเข้าหากันได้ว่า อ๋อ คือฉันไม่ชอบเธอตรงนั้นตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนเราอยู่ด้วยกันทุกวันน่ะ บางสิ่งอะมันก็มีบางอย่างที่เขาไม่ชอบเรา และเราไม่ชอบเขา แล้วเราอาจจะแสดงออก จนน่าเกลียด จนแบบว่าบางทีฝรั่งเขาก็รู้แต่เราอะไม่รู้ตัวก็มี บางทีนะ บางทีเราเนี่ยจากเคยที่เป็นคนสวยๆดูแลตัวเองนะ ก็อีเซอะอีเซิงผมเผ้าพะรุงพะรังอ้วนตุบตับนะ เราก็พัฒนาตัวเองด้วยค่ะลูกนะ ถ้าถามพี่นะ พัฒนาตัวเองเพื่อตัวเราเองไม่ใช่เพื่อเขา ถ้าเราดูดีอยู่เสมอ เราสามารถมีงานเล็กๆน้อยๆทำ แล้วต่อไปสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองถ้าไม่มีเขา มันก็จะดีกับตัวเรานะสำหรับพี่ก็แนะนำได้แค่นี้ เอาน้องๆคนไหน หลายๆคนที่มีปัญหาแบบนี้ แนะนำน้องเขาหน่อย น้องเขาถามว่าพี่หนูควรจะทำอย่างไร หนูควรจะเตรียมตัวอย่างไร หนูอยากรู้ว่าผัวหนูคิดอย่างไร ก็คำตอบของพี่ก็คือตามนั้นเนาะ ก็ผัวก็คิดไม่ดีนั่นแหละ ถ้าคิดว่าจะไปพักผ่อนโดยที่ว่าให้ใช้ชีวิตสงบสัก2อาทิตย์คนเดียวมันไม่เป็นไปไม่ได้หรอก ใช้ชีวิตสงบสัก2อาทิตย์ งั้นก็ให้เมียไปก่อนตัวเองก็อยู่บ้านก็สงบแล้ว ไม่ต้องไปสงบตามสถานที่ท่องเที่ยวที่ประเทศไทยหรอก อยู่บ้านคนเดียวก็สงบแล้ว ทีนี้คือเขาคิดอย่างอื่นอ่ะ อันนี้พี่อย่างที่พี่บอกหนูอะแค่เตรียมตัวไว้ ถ้ามันไม่เกิดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเกิด เราก็พร้อมเลยคะ อ้าวน้องๆคนไหนมีเรื่องราวคล้ายๆอย่างนี้ก็มาแนะนำน้องเขาหน่อยคำถามที่น้องเขาถามใครอยากจะเข้ามาช่วยกันตอบให้กำลังใจซึ่งกันนะคะ ซึ่งกันและกันไม่ต่อว่ากันไม่ด่ากัน เพราะว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันเราต้องให้กำลังใจให้พลังบวกแก่กันนะคะ เรามาอยู่เมืองนอกเนี่ยเราเจอกับผู้คนต่างชาติที่ดูถูกเราอะดูถูกเราว่าเรานินทาเราเยอะแยะมากมาย ไหนจะต่อสู้กับคนไทยด้วยกันเองที่อยู่ที่นี่ที่ว่าบางคนเป็นคนที่ชอบ อิจฉาตาร้อนชอบนินทาผู้อื่น คือมันก็เยอะอยู่แล้ว ฉะนั้นน้องเขาเอาเรื่องเขามาแชร์เนี่ยเราก็อย่าไปด่าเขาอย่าไปว่าเขา เพราะว่าเรื่องที่เขาเจอเนี่ยอย่างถามว่าน้องๆทำไมถึงอยากเอาเรื่องมาแชร์ให้พี่เล่าต่อ เพราะว่าน้องเขาอยากแชร์ให้กับคนที่ไม่รู้จักฟัง แล้วอยากให้คนที่ไม่รู้จักนั้นน่ะแนะนำและแสดงความคิดเห็นมา คือมันเป็นความคิดเห็นที่จริงใจกว่า ที่จะเอาคนที่ใกล้ชิด ไม่รู้ว่าเขาอิจฉาเราหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาหมั่นไส้เราหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาเกลียดเราอยู่ในใจหรือเปล่า ฉะนั้น เพจของเราคือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ให้ความจริงใจซึ่งกันและกัน เราไม่ต่อว่าไม่ด่ากันนะคะทุกคน วันนี้ก็แค่นี้ก่อน แล้ววันหลังพี่จะมาเล่าใหม่ แล้วก็สำหรับน้องๆที่ส่งเรื่องมาเนาะที่ยังไม่ถึงเรื่องของตัวเองอะพี่ก็ขอโทษด้วยเพราะมันมีหลาย ๆ เรื่องที่ว่า ที่มันยังไม่ถึงคิวเนาะเพราะว่ามันมีหลาย ๆ คนส่งมาเพราะว่าจริง ๆ แล้วอะมันก็มีหลายเพจที่ออกมาคุยเรื่องแบบนี้ แต่ว่าน้องคนเนี้ยน้องๆที่เขาส่งมาหาพี่เนี่ยคือเขาอยาก เล่าให้ทุกคนฟัง แล้วก็คือน้องเขาไม่อยากเปิดเผยตัว และพี่ก็ไม่เคยเปิดเผยตัวของใครว่าเขาคือใครอะไรยังไง พี่จะถามเขาก่อนว่าอนุญาตหรือไม่ ทุกคนที่เรื่องทุกเรื่องที่พี่เอามาเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่น้องๆเขาอนุญาตแล้วนะคะ ฉะนั้น ก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องทุกคนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า